คุณเคยสงสัยไหมว่า บางทีสิ่งที่ทำให้คุณยังไม่สำเร็จ ไม่ใช่เพราะคุณทำไม่พอ แต่เพราะคุณบอกมากไป ความสำเร็จจริงๆ ชอบอยู่ในที่เงียบ มันโตในที่ที่ไม่มีเสียงคนอื่นมารบกวน วันนี้ผมจะบอก 8 เคล็ดลับที่คนสำเร็จไม่เคยพูด ไม่เคยบอกใคร เพราะมันคืออาวุธลับที่ทำให้เขาแซงทุกคนแบบเงียบๆ ฟังให้ดี นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันรู้ และถ้าคุณเอาไปใช้ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเร็วกว่าเดิมหลายเท่า 1. คนสำเร็จเก็บเป้าหมายไว้เป็นความลับ มีบางอย่างในชีวิตที่ยิ่งพูด ยิ่งทำให้พลังหาย และหนึ่งในนั้นคือเป้าหมายของเรา หลายครั้งที่เรารู้สึกอยากประกาศให้โลกรู้ว่า เรากำลังจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง กำลังจะเริ่มต้นอะไรสักอย่าง รู้สึกภูมิใจและอยากให้คนรอบตัวรับรู้ แต่ความจริงที่แหลมคมกว่าคือ เมื่อเราพูดออกไป เราจะได้รับคำชม คำยินดี คำสนับสนุนก่อนที่เราจะลงมือทำจริง และคำชมเหล่านั้น มันทำให้สมองเข้าใจผิดราวกับว่า เราทำสำเร็จไปแล้ว พลังบางส่วนที่ควรเป็นเชื้อไฟ กลับหายไปอย่างเงียบๆ เป้าหมายที่เคยร้อนรุ่ม กลายเป็นอุ่นๆ พอก็ช้าลง พอช้าลงก็จางหายไปจากจิตใจแบบไม่รู้ตัว การเก็บเป้าหมายไว้เป็นความลับ ไม่ใช่เพราะเรากลัวใครขโมยความฝัน แต่เพราะเราอยากปกป้องพลังภายในของตัวเอง เป้าหมายเป็นเสมือนเมล็ดพันธุ์อ่อนๆ ที่ต้องการดินดี ความสงบ และเวลา ไม่ใช่เสียงวิจารณ์ ไม่ใช่สายตาที่กดดัน และไม่ใช่ความคาดหวัง ที่ทำให้เราเหนื่อยก่อนเริ่มเดิน คนบางคนจะบอกว่าเป็นไปไม่ได้ บางคนจะหัวเราะ บางคนจะดึงเราให้ช้าลง เพราะเขาเองไม่กล้าฝันไกลเท่าเรา แต่ถ้าเราเก็บมันไว้ภายใน เป้าหมายจะเติบโตภายใต้ความเงียบที่ปลอดภัย และเราเองจะมีสมาธิเต็มร้อยกับสิ่งที่ต้องทำ ชีวิตสอนเราว่า ไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจเส้นทางที่เราเลือก ไม่ใช่ทุกหัวใจจะมีความฝันในระดับเดียวกับเรา บางครั้งการเดินคนเดียว ในเส้นทางของตัวเอง โดยไม่ต้องอธิบายอะไรให้ใครฟัง ก็ให้ความสุขแปลกๆ มันทำให้เรานิ่งขึ้น ลึกขึ้น และมุ่งมั่นขึ้น เราได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น และเสียงนั้นแหละที่พาเราไปไกลกว่าความคิดเห็นใครทั้งโลก ไม่มีอะไรงดงามเท่าการปล่อยให้ผลงานของเราพูดแทนคำพูด เมื่อวันหนึ่งเราทำสำเร็จจริง ผู้คนจะเห็นด้วยตา ไม่ใช่ด้วยคำสัญญา เป้าหมายที่ถูกเก็บงำไว้ นำมาซึ่งพลังที่เข้มข้นกว่าเป้าหมายที่ถูกพูดพร่ำจนหมดมนต์ขลัง และที่สำคัญ การเก็บเงียบทำให้เรารู้ว่า เราไม่ได้ทำเพื่อใคร ไม่ได้ทำเพื่อพิสูจน์ ไม่ได้ทำเพื่อให้ใครปรบมือ แต่ทำเพื่อชีวิตของตัวเองจริงๆ จำไว้ว่าการเติบโตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักเกิดขึ้นในที่เงียบ เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มักงอกงามในใจที่สงบนิ่ง และความสำเร็จที่ทรงพลังที่สุด มักเกิดขึ้นจากการลงมือทำ โดยไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ก่อนเลย เก็บเป้าหมายไว้เป็นความลับ ไม่ใช่เพื่อซ่อนมัน แต่เพื่อให้มันได้เติบโตเต็มที่ แล้วค่อยให้ผลลัพธ์ออกมาดังพอที่จะไม่ต้องพูดอะไรเลย 2. คนสำเร็จทำงานหนักเมื่อไม่มีใครเห็น มีช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตที่เงียบที่สุด อ้างว้างที่สุด และไม่มีใครสนใจเรามากที่สุด นั่นแหละคือช่วงเวลาที่กำหนดอนาคตของเราอย่างแท้จริง หลายคนอยากให้โลกรู้ว่าเราพยายามแค่ไหน อยากให้ใครสักคนมองเห็นเหงื่อ มองเห็นความเหนื่อย แต่ความจริงที่เจ็บลึกคือ โลกไม่ได้หมุนรอบความพยายามของเรา และไม่มีใครจะยืนดูเราตลอดเวลา สิ่งที่เราทำตอนที่ไม่มีใครเห็นต่างหาก ที่สะท้อนตัวตนจริงๆ ของเรา มันคือพื้นที่ที่ไม่มีเสียงปรบมือ ไม่มีคำชม ไม่มีใครมาบอกว่าสุดยอด มันคือช่วงเวลาที่เหลือแค่เรากับคำถามในใจว่า เรากำลังทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร และคำตอบที่เกิดขึ้นในความเงียบนั่นแหละ ที่ทำให้เรากลายเป็นคนแข็งแรงจากข้างใน การทำงานหนักเมื่อไม่มีใครเห็นทำให้เราไม่ต้องแข่งขันกับใคร ไม่ต้องเปรียบเทียบกับใคร และไม่ต้องทำเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครมองว่าดีพอ เราทำเพื่อฝันของตัวเองล้วนๆ ความก้าวหน้าที่เกิดในที่ลับเงียบ อาจไม่มีใครรับรู้ แต่กลับเป็นความก้าวหน้าที่มั่นคงที่สุด เพราะมันเกิดจากวินัย ไม่ใช่อารมณ์ เกิดจากความตั้งใจจริง ไม่ใช่เพื่อสร้างภาพ เกิดจากความซื่อสัตย์ลึกๆ ในใจ ที่อยากเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น โดยไม่ต้องให้ใครมาเห็นเป็นพยาน ช่วงเวลาที่เราอยู่คนเดียวและยังเลือกเดินต่อ นั่นคือช่วงเวลาที่จิตใจเราแข็งแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เหมือนเหล็กที่ถูกตีซ้ำๆในความร้อนเพื่อให้แข็งขึ้น ชีวิตเราก็ถูกตีในความโดดเดี่ยว เพื่อให้แกร่งขึ้นทุกวัน และเมื่อถึงวันที่เราต้องออกไปสู้ข้างนอก ความแข็งแรงที่สะสมมาจากช่วงเวลาที่ไม่มีใครเห็นนี่แหละ ที่จะทำให้เราไปไกลกว่าใครหลายคน ที่มีแต่แรงฮึดชั่วคราว แต่ไม่มีวินัยที่ลึกพอ ไม่มีใครรู้ว่าต้นไม้เติบโตอย่างไรใต้ดิน ไม่มีใครเห็นว่ารากมันชอนไชแค่ไหน จนวันที่มันโผล่พ้นดินขึ้นมาอย่างสง่างาม นั่นคือผลลัพธ์ที่เกิดจากความเงียบ และความสม่ำเสมอของมัน ชีวิตเราก็เหมือนกัน ผลงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรา มักเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ไม่มีใครปรบมือให้ ไม่มีใครบอกให้ทำต่อหรือหยุด มันเกิดจากการที่เราเลือกลงแรงเข้าไป แม้จะมีแต่ความเงียบรายล้อม จงทำงานหนักในวันที่ไม่มีใครมอง เพราะมันคือวันที่คุณกำลังสร้างตัวตนที่แท้จริงของคุณขึ้นมา วันหนึ่งผลลัพธ์จะดังพอ จนไม่มีใครสามารถมองข้ามได้ และคุณจะรู้เองว่า ช่วงเวลาที่เงียบที่สุดนี่แหละ คือช่วงเวลาที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคุณ 3. คนสำเร็จไม่อวดความรู้ หรือความสามารถก่อนเวลา มีบางช่วงของชีวิตที่เรารู้สึกว่า ตัวเองกำลังเก่งขึ้น รู้มากขึ้น มีไฟมากขึ้น จนอยากให้คนอื่นเห็น อยากประกาศ อยากพิสูจน์ว่าเรามีดีอยู่ในตัว แต่นั่นแหละ คือดักที่ทำให้หลายคนหยุดโต โดยไม่รู้ตัว เพราะเมื่อเราอวดก่อนเวลา สมองเราจะได้รับคำชมเร็วจนเกินไป เหมือนเราเก็บเกี่ยวผลไม้ทั้งที่มันยังไม่สุกดี คำชมทำให้เราพอใจเร็วเกินไป ความกระหายหายไปครึ่งหนึ่ง เหลือแค่ภาพลักษณ์ที่กลวง และแรงขับที่อ่อนลง แบบที่เราไม่ทันสังเกต การไม่อวดความรู้หรือความสามารถ ไม่ได้หมายความว่าเราต้องซ่อนตัวเอง แต่มันคือศิลปะของการให้ผลลัพธ์พูดแทนการพูดของเราเอง บางครั้งความเงียบคือพลังที่ลึกที่สุด เพราะในความเงียบ เราได้ใช้เวลาเรียนรู้จริง ฝึกจริง ผิดจริง ล้มจริง โดยไม่ต้องคอยระวังสายตาใคร ไม่ต้องกลัวคำพูดที่ทำให้ท้อ ไม่ต้องกังวลว่าถ้าเราผิดพลาดคนอื่นจะว่าอย่างไร ช่วงเวลาที่ไม่มีใครจับตามองนี่แหละ คือพื้นที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับการพัฒนาตัวเองแบบแท้จริง ไม่มีการสร้างภาพ ไม่มีแรงกดดัน มีแต่เรากับการเติบโตที่ซื่อสัตย์มากพอ ชีวิตมักให้รางวัลกับคนที่นิ่งและขยัน มากกว่าคนที่เสียงดัง แต่ทำจริงเพียงน้อยนิด คนที่เดินเงียบๆแต่เดินทุกวัน มักไปถึงเส้นชัยก่อนเสมอ เพราะเขาไม่ได้เสียเวลาอธิบาย เขาใช้เวลาทำ เขาไม่ได้เอาพลังไปสร้างภาพ เขาเอาพลังไปสร้างผลลัพธ์ ทุกความก้าวหน้าที่ไม่ต้องบอกใคร คือพลังที่เข้มข้นที่สุดที่สะสมอยู่ภายใน จนวันหนึ่งมันแข็งแรงพอที่จะเปล่งออกมา โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลย การไม่อวดก่อนเวลา ยังทำให้เราเข้าใจโลกและเข้าใจตัวเองมากขึ้น เพราะเราจะรู้ว่าความรู้ที่แท้จริงไม่ต้องการคำชื่นชม ความสามารถที่แท้จริงไม่ต้องรีบโชว์ เพราะมันจะพิสูจน์ตัวมันเองเสมอในวันที่เหมาะสม เหมือนน้ำที่ไหลเบาๆ แต่ทรงพลังพอจะเจาะภูเขา เหมือนเหล็กที่ถูกตีในความมืด ก่อนจะกลายเป็นดาบที่คมที่สุด จงเติบโตแบบเงียบๆ แล้วให้ความสำเร็จเป็นคนพูดแทนคุณ เมื่อถึงวันที่คุณพร้อมจริง ผลงานของคุณจะดังพอจนคนทั้งโลกได้ยิน โดยที่คุณไม่ต้องยกมือขึ้นมาบอกใครเลยด้วยซ้ำ นั่นแหละคือความแข็งแรงที่แท้จริง ของคนที่ไม่อวดความสามารถก่อนเวลา และนั่นแหละ คือพลังที่ทำให้คุณไปได้ไกลกว่าใครทุกคน บนเส้นทางเดียวกัน 4. คนสำเร็จเลือกคบคนที่สนับสนุนจริงๆ ในชีวิตของเรามีคนมากมายเดินผ่านเข้ามา แต่มีเพียงไม่กี่คนเท่านั้น ที่ทำให้เรารู้สึกว่าโลกนี้เบาขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาทำอะไรพิเศษ แต่เพราะเขาอยู่ข้างๆ ในวันที่เราต้องการกำลังใจมากที่สุด คนที่สนับสนุนเราจริงๆ ไม่ได้เป็นคนที่เสียงดัง ไม่ได้เป็นคนที่เอะอะชม ไม่ได้เป็นคนที่วิ่งมาบอกว่า เชื่อใจเราแบบสวยหรู แต่เป็นคนที่คอยดันหลังเราเงียบๆ ในวันที่เราหมดแรง เป็นคนที่ฟังโดยไม่ตัดสิน เป็นคนที่ไม่ทำให้เราเล็กลง และไม่ใช้ความฝันของเราเป็นเครื่องมือทำให้ตัวเองดูเหนือกว่า เหตุผลที่เราต้องเลือกคบคนที่สนับสนุนจริงๆ เพราะชีวิตมันหนักพออยู่แล้ว ความฝันก็ใหญ่พออยู่แล้ว ความกลัวที่เราต้องต่อสู้ในหัวทุกวัน ก็เยอะพออยู่แล้ว ถ้าเรามีคนรอบตัวที่คอยแตะเบรก คอยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ คอยเหน็บ คอยเปรียบเทียบ ชีวิตเราจะหนักขึ้นอีก10 เท่าโดยไม่จำเป็น เส้นทางสู่เป้าหมายไม่เคยง่าย และมันยากขึ้นเป็น2 เท่า ถ้าต้องเดินไปพร้อมกับคนที่ดึงเราให้ช้าลง ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจหรือบางทีก็ตั้งใจก็ตาม ในทางกลับกัน เวลาที่เรามีคนหนึ่งคน ที่เชื่อใจเราอย่างจริงใจ ชีวิตมันเปลี่ยนในแบบที่เราไม่ทันคิด เขาจะทำให้เรากล้าทำในสิ่งที่กลัว กล้าลองในสิ่งที่ไม่เคย กล้าผิดพลาดโดยไม่รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า การสนับสนุนบางครั้งไม่ใช่คำพูดหวานๆ แต่มันคือพลังงานที่ทำให้เรารู้สึกว่า ตัวเองมีค่าในสายตาใครสักคน และพลังนั้นมันปลุกความกล้าในตัวเราแบบลึกที่สุด สิ่งที่เจ็บปวดคือ คนบางคนที่อยู่ใกล้ที่สุด อาจเป็นคนที่ทำให้เราหมดไฟที่สุดโดยไม่รู้ตัว เหมือนต้นไม้ที่ปลูกในดินที่ไม่เหมาะ ต่อให้ตั้งใจแค่ไหน มันก็โตได้ยาก แต่พอเราเปลี่ยนดิน เปลี่ยนสภาพแวดล้อม เปลี่ยนคนรอบตัว ต้นไม้ต้นเดิมกลับเติบโต ได้แบบที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ชีวิตเราก็ไม่ต่างกันเลย บางทีเราไม่ใช่คนไร้ความสามารถ เราแค่ยังไม่อยู่ในที่ที่ถูกต้อง การเลือกคบคนที่สนับสนุนจริง ๆ คือการเลือกอนาคต เลือกสภาพจิตใจ เลือกความเร็วในการเติบโต และเลือกคุณค่าของตัวเอง เพราะเราจะกลายเป็นเหมือนคนที่เราอยู่ด้วยเสมอ ถ้าอยู่กับคนที่ดูถูกเราบ่อยๆ เราจะเริ่มดูถูกตัวเอง ถ้าอยู่กับคนที่มีพลังลบ เราจะอ่อนแรงโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าอยู่กับคนที่เห็นศักยภาพในตัวเรา แม้วันที่เรามองไม่เห็นเอง เราจะกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง เร็วกว่าเดิมหลายเท่า ชีวิตมันสั้นเกินไป ที่จะใช้ไปกับคนที่ไม่อยากเห็นเราเติบโต เลือกอยู่กับคนที่ดันเรา ไม่ใช่คนที่ดึงเรา เลือกอยู่กับคนที่ทำให้เราอยากเป็นคนที่ดีขึ้น ไม่ใช่รู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ แล้วคุณจะพบว่าการสนับสนุนที่จริงใจแค่หนึ่งคน อาจเปลี่ยนทั้งเส้นทางชีวิตของคุณไปตลอดกาล 5. คนสำเร็จเก็บเงินและทรัพยากรให้เป็นความลับ เงินและทรัพยากร เป็นเหมือนรากของต้นไม้ มันฝังอยู่ใต้ดิน มองไม่เห็น แต่เป็นตัวกำหนดว่า ต้นไม้นั้นจะยืนได้มั่นคงแค่ไหน หลายคนใช้ชีวิต เหมือนต้องให้โลกรู้ว่า ตัวเองมีเท่าไหร่ทำได้แค่ไหน แต่ความจริงคือยิ่งเราแสดงออกมากเท่าไหร่ เรายิ่งเปิดประตูให้คนอื่นเข้ามาใช้ประโยชน์จากเรา บางคนเข้ามาขอ บางคนเข้ามาคาดหวัง บางคนเริ่มเปรียบเทียบ บางคนเริ่มอิจฉา เงินกับทรัพยากรที่ควรเป็นเกราะ กลับกลายเป็นบาดแผลที่เปิดเผยกลางแดด ความกดดันเพิ่มขึ้นโดยที่เราไม่ทันตั้งใจ และบางครั้งสิ่งที่เราสร้างมาด้วยความเหนื่อย ก็ถูกทำร้ายเพียงเพราะเราแค่เล่ามากเกินไป การเก็บเงินและทรัพยากรเป็นความลับ ไม่ได้แปลว่าเราต้องขี้ระแวงหรือปิดกั้นโลก แต่เป็นการปกป้องพลังชีวิตของตัวเอง เพราะเงินคือความมั่นคง ทรัพยากรคือความปลอดภัย และทั้งสองอย่างนี้ งอกงามได้ดีที่สุดในความเงียบ คนที่มั่นคงจริง ไม่ต้องอวดว่ามีเท่าไหร่ คนที่มีทรัพยากรจริง ไม่จำเป็นต้องให้ใครเห็น เพราะคุณค่าของมันคือความสงบที่มันมอบให้ ไม่ใช่เสียงชื่นชมจากคนอื่น ชีวิตสอนเราว่า ไม่ใช่ทุกคนจะดีใจเมื่อเรามีมากขึ้น บางคนแค่ทนเห็นเราเติบโตไม่ได้ บางคนจะเริ่มสร้างระยะห่าง บางคนจะเข้ามาด้วยความหวังและผลประโยชน์ และบางคนจะเริ่มคิดว่าเรามีหน้าที่ต้องช่วยเขา ทั้งที่เราเองก็ผ่านความเหนื่อยแทบขาดใจมาก่อน การเก็บทรัพย์สินไว้กับตัว คือการกันใจเราออกจากแรงกดดันเหล่านี้ทำให้เรามีพื้นที่สงบที่ใช้คิด ใช้เติบโต และใช้วางแผนชีวิตอย่างเป็นอิสระ ความลับของการสร้างความมั่นคงคือ ความเงียบ ยิ่งเงียบ เรายิ่งมีสมาธิ ยิ่งไม่อวด เราก็ยิ่งโฟกัสกับการต่อยอด ยิ่งไม่บอกว่ามีเท่าไหร่ เราก็ยิ่งได้รับอิสระที่จะใช้มันตามใจ โดยไม่ต้องกลัวสายตา หรือความคาดหวังจากใคร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะสร้างความมั่นคงแบบยาวๆ ไม่ใช่ความสำเร็จที่ดูดีเพียงชั่วคราว คนที่ดูรวยที่สุดในโลก อาจเป็นคนที่อวดทุกอย่าง แต่คนที่รวยจริงในระยะยาว มักเป็นคนที่เงียบที่สุด เพราะเขาเก็บพลังไว้ในที่ที่ปลอดภัย ไม่ยอมให้ความมั่งคั่งกลายเป็นภาระ หรือประตูให้ใครเดินเข้ามาเปลี่ยนทิศชีวิตเขา ความลับที่แท้จริงของความมั่นคง คือการรู้ว่าชีวิตของเรา ไม่จำเป็นต้องเป็นโชว์รูมให้ใครดู เราแค่ต้องมีทรัพยากรพอที่จะอยู่ได้ เติบโตได้ และสร้างอนาคตได้ โดยไม่ต้องให้โลกมารับรู้ เก็บเงินไว้เงียบๆ แล้วปล่อยให้เสรีภาพในชีวิตของเราดังแทน นั่นแหละคือความมั่งคั่งที่แท้จริง และมั่นคงที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะมีได้ 6. คนสำเร็จไม่รีบแชร์ไอเดียทุกอย่าง ไอเดียบางอย่าง เกิดขึ้นมาในหัวเหมือนประกายไฟเล็กๆ ดูสว่าง ดูสวย และเต็มไปด้วยความเป็นไปได้ จนอยากเล่าให้ใครสักคนฟังทันที แต่ความจริงที่หลายคนไม่รู้คือ ไอเดียที่เพิ่งเกิดใหม่ยังอ่อนแอมาก แค่คำวิจารณ์สั้นๆ ก็ทำให้มันดับแสงได้แล้ว แค่สายตาที่ไม่เชื่อ ก็ทำให้เราเริ่มลังเล แค่คนหนึ่งคนพูดว่าไม่น่าจะ work เราก็เริ่มสงสัยในตัวเอง ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเรามั่นใจมาก ความฝันใหญ่ๆ ล้มลง เพราะคำพูดไม่กี่คำมาแล้วนักต่อนัก ไม่ใช่เพราะไอเดียไม่ดี แต่เพราะมันยังไม่แข็งพอ ที่จะถูกปล่อยออกมาสู่โลกภายนอก การไม่รีบแชร์ไอเดียทุกอย่าง คือการให้เวลาไอเดียนั้นเติบโตในที่เงียบ ให้มันได้ถูกคิดให้ลึก ให้มันได้ถูกทดลองในหัว ให้มันมีรากก่อนที่จะเจอกับลมแรง จากความเห็นของคนอื่น ทุกไอเดียที่ยิ่งใหญ่ในโลก เคยเป็นแค่ความคิดเล็กๆ ที่ถูกปกป้องมาอย่างดีในช่วงแรก ไม่ใช่เพราะเจ้าของหวง แต่เพราะเขารู้ว่าความคิดต้องการเวลา และความสงบในการแข็งแรงขึ้น ก่อนจึงจะมีพลังมากพอจะเปลี่ยนชีวิต หรือเปลี่ยนโลกได้จริง บางทีเราแชร์ไอเดียเร็วเกินไป ก็เหมือนเอาเมล็ดอ่อนๆ ไปวางกลางแดดแรง มันจะเหี่ยวก่อนจะงอก ความเป็นไปได้ที่เคยเห็นชัดจะเริ่มจาง และสุดท้ายเราจะทิ้งมัน เพียงเพราะใครบางคนไม่เข้าใจ ทั้งที่จริงไอเดียนั้นคือของเรา ไม่ใช่ของเขา การเก็บเงียบไว้ จึงเป็นการปกป้องความสร้างสรรค์ของตัวเอง จากเสียงรบกวนที่ไม่มีค่า และอีกอย่างหนึ่งที่ลึกกว่านั้นคือ เวลาที่เราเล่าไอเดียให้ใครฟัง สมองเราจะได้รับความรู้สึก คล้ายๆกับการลงมือทำไปแล้ว ความตื่นตัวลดลง ความตั้งใจอ่อนลง ผลคือเรามักไม่ทำจริงเท่าที่ควร แต่เมื่อเราเก็บเงียบ เราจะอยู่กับมันลึกขึ้น ผูกพันกับมันมากขึ้น และรู้สึกอยากพิสูจน์มันด้วยการลงมือทำมากกว่าการพูด ไอเดียบางอย่าง จึงไม่ต้องการคำชม ไม่ต้องการคำเห็นด้วย ไม่ต้องการคำยืนยันจากใคร มันต้องการเพียงพื้นที่ปลอดภัย ที่มีแค่เรากับมันเท่านั้น เมื่อถึงวันที่มันพร้อมจริง เราจะรู้สึกได้เอง และวันนั้น เราจะไม่ต้องอธิบายอะไรยืดยาว เพราะไอเดียที่ดีจะสร้างพื้นที่ของมันเองโดยธรรมชาติ เมื่อมันถูกปล่อยออกไปในเวลาที่ถูกต้อง มันจะมีพลังมากพอที่จะดึงดูดคนที่เข้าใจ และผลักคนที่ไม่เข้าใจออกจากเส้นทางเราอย่างสวยงาม จงให้ไอเดียเติบโตในความเงียบ แล้วปล่อยให้ผลงานเป็นเสียงที่ดังที่สุดของมันเอง นั่นคือวิธีที่คนสร้างอะไรยิ่งใหญ่ใช้เดินกันมาตลอด และวันหนึ่งมันจะเป็นวิธีที่ทำให้คุณ สร้างสิ่งที่มีความหมายจริงๆ ในชีวิตเช่นกัน 7. คนสำเร็จใช้ความผิดพลาดเป็นเครื่องมือ ความผิดพลาด มักถูกมองว่าเป็นรอยด่าง เป็นหลักฐานของความไม่เก่ง ไม่พร้อม หรือไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปจริงๆ ความผิดพลาดคือครูคนหนึ่งที่ซื่อสัตย์ที่สุดในชีวิต เพราะมันไม่เคยโกหก ไม่เคยปลอบใจ และไม่เคยยอมให้เราหลอกตัวเอง มันบอกเราตรงๆว่าอะไรยังไม่ดีพอ อะไรต้องเปลี่ยน อะไรที่เราเข้าใจผิดมาตลอด และเราควรเดินไปทางไหนต่อ ถ้าเราเดินเข้าใกล้มันด้วยหัวใจที่เปิด ความผิดพลาดจะกลายเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุด ที่ช่วยพาเราไปข้างหน้า แบบที่ความสำเร็จไม่สามารถทำได้ การใช้ความผิดพลาดเป็นเครื่องมือ คือการมองมันเหมือนโอกาส ไม่ใช่คำตัดสิน เวลาเราล้ม มันไม่ได้แปลว่าเราจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการเข้าใจตัวเองลึกขึ้น เราจะรู้ว่าความกลัวของเราซ่อนอยู่ตรงไหน เรามีช่องโหว่ตรงไหน เราขาดความรู้ตรงไหน และเราต้องเปลี่ยนอะไร เพื่อให้ไปถึงสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวเรา ความผิดพลาดจะบอกความจริงที่เราไม่อยากฟัง แต่มันคือความจริงที่ทำให้เราเติบโตเร็วขึ้น กว่าการสั่งสอนแบบไหนในโลก บางครั้งสิ่งที่เจ็บที่สุด คือสิ่งที่ผลักให้เราออกจากพื้นที่ปลอดภัย และบังคับให้เราแข็งแรงขึ้น เราอาจร้องไห้ เราอาจโทษตัวเอง แต่ลึกๆแล้วความเจ็บนั้นกำลังขัดเกลาตัวเราเหมือนหินที่ถูกน้ำไหลผ่านซ้ำๆ จนกลายเป็นรูปทรงใหม่ที่งดงามกว่าเดิม ทุกความผิดพลาดมีบทเรียนที่ซ่อนอยู่เสมอ หากเราไม่ยอมเรียน เราก็จะผิดซ้ำในแบบเดิม แต่ถ้าเรายอมตั้งคำถามกับมันทีละอย่าง เราจะค่อยๆเห็นเส้นทางใหม่ที่ชัดขึ้นเรื่อยๆ เราต้องกล้าที่จะมองความผิดพลาดตรงๆ โดยไม่หลบตา เพราะจุดที่ล้มคือจุดที่เราสามารถเริ่มเปลี่ยน จากจุดที่เจ็บคือจุดที่เราสามารถเริ่มสร้างจุดแข็งใหม่ คนที่ใช้ความผิดพลาดเป็นเครื่องมือ ไม่ใช่คนที่ไม่ผิดเลย แต่เป็นคนที่ผิดแล้วไม่ยอมให้มันสูญเปล่า เขาเก็บเศษซากของมันมาประกอบเป็นสะพาน เขาใช้รอยแผลเป็นเครื่องเตือนใจ เขาใช้ความเจ็บเป็นพลังผลัก และวันหนึ่ง เขาจะมองย้อนกลับมาแล้วรู้ว่า ถ้าไม่ล้มแบบนั้น เขาคงไม่เป็นเขาแบบวันนี้ ความผิดพลาดจะพาเราไปในที่ที่ความสำเร็จพาไปไม่ได้ เพราะมันทำให้เราถ่อมตัว ทำให้เราเข้าใจคนอื่นมากขึ้น ทำให้เราแกร่งจากข้างใน ไม่ใช่แค่ภายนอก และสอนให้เรารู้ว่า การเติบโตไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของความกล้า ที่จะลุกขึ้นมาจัดการสิ่งที่ตัวเองทำพลาด อย่างตรงไปตรงมา จงก้าวต่อไปโดยพกความผิดพลาด ติดตัวเหมือนพกเข็มทิศ ไม่ใช่ภาระ แต่เป็นเครื่องมือ ไม่ใช่ตราบาป แต่เป็นแผนที่ ไม่ใช่ความเสียใจ แต่เป็นต้นทุนของความแข็งแรงในอนาคต วันที่คุณประสบความสำเร็จจริงๆ คุณจะรู้ว่าทุกก้าวที่ล้ม คือก้าวที่พาคุณมาถึงตรงนี้ ไม่มีสิ่งไหนมีค่ามากไปกว่า ความผิดพลาดที่คุณเรียนรู้ แล้วลุกกลับขึ้นมาใหม่ ด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิมเสมอ 8. คนสำเร็จสร้างนิสัยเป็นส่วนตัว นิสัยส่วนตัวที่ดี ไม่ใช่สิ่งที่ประกาศให้ใครรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องโพสต์อวด ไม่ใช่สิ่งที่ต้องให้โลกยืนยันว่า มันถูกต้องหรือไม่ เพราะนิสัยที่เปลี่ยนชีวิตจริง ๆ มันเติบโตขึ้นในที่เงียบเหมือนรากไม้ใต้ดิน ไม่มีใครเห็น ไม่มีเสียงชื่นชม แต่เป็นรากที่ทำให้ต้นไม้ยืนได้มั่นคงในวันที่ลมแรง การสร้างนิสัยส่วนตัว จึงเริ่มจากการซื่อสัตย์กับตัวเองลึกที่สุด ซื่อสัตย์กับความตั้งใจ ซื่อสัตย์กับเป้าหมาย และซื่อสัตย์กับสิ่งที่เรารู้ว่าเราต้องทำ แม้ไม่มีใครเห็นก็ตาม การสร้างนิสัยส่วนตัว เหมือนการนั่งลงค่อยๆ แกะชีวิตตัวเอง ออกมาดูแบบเงียบๆ ว่าเราขาดอะไร เราอ่อนตรงไหน เราต้องการเป็นคนแบบไหนในอนาคต แล้วค่อยๆ ปรับ จัดระเบียบ และเลือกทำสิ่งเล็กๆ ที่สอดคล้องกับตัวตนที่เราอยากเป็น ช่วงแรกมันจะไม่มีความรู้สึกว้าว ไม่มีความเปลี่ยนแปลงใหญ่ ไม่มีใครมาชม แต่การทำเล็กๆ ซ้ำๆในที่ลับนั่นแหละ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะมันเป็นการสร้างวินัยที่มาจากข้างใน ไม่ใช่จากแรงกดดันข้างนอก นิสัยส่วนตัวที่เปลี่ยนชีวิต มักไม่ใช่นิสัยที่สวยงามเวลาเล่าให้ใครฟัง แต่เป็นนิสัยที่ฟังดูธรรมดามาก เช่นตื่นให้ตรงเวลา เก็บบ้านให้เรียบร้อย อ่านหนังสือก่อนนอน จดความคิดทุกวัน ออกกำลังกายสั้นๆ ฝึกใจให้สงบก่อนตัดสินใจ งานเล็กๆ เหล่านี้ดูไม่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าทำทุกวัน มันจะสะสมเป็นพลังที่ทำให้เรา ควบคุมชีวิตตัวเองได้มากขึ้นทีละน้อย จนวันหนึ่งเราหันกลับมามองแล้วรู้ว่า ตัวเองไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การสร้างนิสัยส่วนตัว ไม่ใช่การพยายามเป็นคนสมบูรณ์แบบ แต่เป็นการสร้างพื้นที่ให้ตัวตนที่ดีที่สุดของเรา ได้มีโอกาสโตในแบบของมันเอง เป็นการเลือกทำสิ่งที่เราควรทำมากกว่าสิ่งที่เราอยากทำในแต่ละวัน เป็นการเลือกตัวเองในแบบลึกๆ ที่ไม่ได้อาศัยแรงบันดาลใจ แต่มาจากความตั้งใจล้วนๆ และพอเราทำไปอย่างต่อเนื่อง ความเปลี่ยนแปลงจะลึก และแน่นกว่าการพยายามแบบฉาบฉวย และที่สำคัญที่สุด การสร้างนิสัยส่วนตัวคือการเคารพตัวเอง เพราะเรากำลังบอกกับตัวเองว่า ชีวิตเรามีคุณค่ามากพอที่จะจัดให้มันเป็นระเบียบ มีความหมาย และเติบโตขึ้นอย่างมั่นคง ถึงแม้ไม่มีใครรู้ถึงการต่อสู้เล็กๆ ที่เราทำทุกวัน แต่ผลลัพธ์จะดังขึ้นเองในอนาคต เมื่อคนอื่นเห็นว่าชีวิตเรามั่นคงขึ้น มีพลังมากขึ้น และชัดเจนมากขึ้น จงสร้างนิสัยในความเงียบ แล้วให้ชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันเป็นคนพูดแทนคุณ เมื่อถึงเวลานั้น คุณจะรู้ว่าพลังที่เปลี่ยนตัวเองได้จริง ไม่ได้มาจากคำพูดของใคร แต่มาจากนิสัยเล็กๆ ที่คุณสร้างขึ้นด้วยมือของตัวเอง ในพื้นที่ส่วนตัวที่ไม่มีใครเห็นนั่นแหละ จำไว้ ความสำเร็จไม่ได้มาจากการพูดดัง แต่มาจากการเดินเงียบๆ อย่าให้เสียงคนอื่นมาทำลายเส้นทางที่คุณกำลังสร้าง เก็บพลังไว้ เก็บแผนไว้ แล้วปล่อยให้ผลงานเป็นคนประกาศแทนคุณ โลกจะไม่สนว่าคุณเล่าอะไรให้ฟัง แต่โลกจะเคารพผลลัพธ์ที่คุณสร้างขึ้นจริง เริ่มวันนี้ เดินเงียบๆ แล้วพุ่งแรงกว่าเดิม แบบที่ใครก็หยุดคุณไม่ได้ สุดท้ายนี้ ถ้าชอบฟังคลิปแนวนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mindset ที่เริ่มจากศูนย์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ